สวัสดีครับ นี่คือ jazzamz Video ครับ ในวันนี้นะครับ หลังจากที่เราผ่านช่วงปีใหม่กันมาแล้วนะครับ วันนี้เราก็กลับมาที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับเครื่องบินกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับ OneWorld นะครับว่า OneWorld เนี่ยมันคืออะไรนะครับ แล้วมันดีกว่าสายการบินธรรมดายังไงนะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้ก็ไปรับชมรับฟังกันพร้อมกันได้เลยนะครับ OneWorld นะครับเป็นเครือข่ายพันธมิตรสายการบินลำดับที่ สาม ของโลกครับ ก่อตั้งเมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ปัจจุบันมีสายการบินที่เข้าร่วมจำนวนทั้งหมด สิบสี่ สายการบินด้วยกันครับ และปัจจุบันครับสายการบินในเครือข่ายนั้นมีให้บริการเที่ยวบินวันละกว่า เก้าพันสามร้อย เที่ยวบินต่อวันกว่า แปดร้อยเจ็ดสิบ จุดหมายปลายทางใน หนึ่งร้อยสี่สิบหก ประเทศทั่วโลกครับ สายการบินที่เข้าร่วม OneWorld นะครับ ก็มีทั้งหมด สิบสี่ สายการบินดังนี้ครับ มี Alaska Airlines American Airlines British Airways Cathay Pacific Finnair Iberia Japan Airlines Malaysia Airlines Qantas Qatar Airways Royal Air Maroc Royal Jordanian เอส เซเว่น Airlines และศรีลังกา Airlines ครับ สิทธิพิเศษของ OneWorld นะครับ ก็มีหลากหลายครับ ก็คือมีที่เช็คอินพิเศษนะครับ ซึ่งไม่ต้องไปเช็คอินกับคนอื่นนะครับ หรือว่าต่อมาก็เป็นสามารถขึ้นเครื่องได้ก่อนใครนะครับ ก็คือไม่ต้องไปต่อแถวรอนะครับ ก็คือคุณมีสมาชิกของ OneWorld ก็คุณก็ขึ้นเครื่องได้เลยนะครับ ต่อมาก็คือความสะดวกและรวดเร็วครับ ก็คือตั้งแต่อยู่ที่สนามบินยันจะขึ้นเครื่องแล้วเนี่ย ก็คือคุณจะใช้เวลาสั้นมากๆครับ และอันสุดท้ายเนี่ย นั่นก็คือห้องรับรองพิเศษหรือว่า lounge นะครับ ซึ่งคุณไม่ต้องไปนั่งอยู่กับคนอื่นๆนะครับ คุณก็จะมีห้องพิเศษสำหรับคุณโดยเฉพาะเลยครับ